GoLike ไปที่ชอบ
อันนี้คือ รถ MG สี่ นะครับ ซึ่ง เราได้มาลองนะครับที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์นะครับ วันนี้ก็จะมี station ค่อนข้างหลากหลายนะครับ จะเป็นเน้นในส่วนของตัว เบรกนะครับ ในส่วนของคันเร่ง แล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างเขาจะมีพวก slalom มี lane change อะไรอย่างเงี้ยให้ดูช่วงล่างเป็นยังไง แล้วก็ อันนี้ก็ถือเป็นรถ ev นะครับที่เป็นขับหลังครับที่นำมาขายในเมืองไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายนอกก่อนดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่ภายนอกครับก็ดูเฉี่ยวนะครับ ตานี่แบบ วัยรุ่นมากนะครับ ตา ออกแนวอวกาศนะครับ มีโลโก้ mg สี เงินเงินนะโลโก้ขนาดใหญ่ตรง กันชนหน้าครับ รวมถึงตัวกล้องนะครับ ซึ่งบอกแล้วถ้ารถ ev นี่กล้องรอบคันแน่นอน นะครับ มีมี diffuser มี ดูอวกาศดูล้ำอ่ะนะครับ มีตัวเซ็นเซอร์อยู่ข้างใต้ อันนี้คือสตาร์ทเครื่องอยู่นะ ได้ยินเสียงเสียงมอเตอร์ทิกๆนะครับ ท่าทางจะแรงท่าทางจะมันนะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัว ช่องรีดอากาศแต่ ไม่ใช่รีดรีดอากาศเพราะว่ามันไม่มีมันตัน นะครับ มันรีดอากาศไม่ได้นะ ตรงนี้มันไม่มีช่องรีดอากาศให้นะครับ ไฟหน้านี่เป็น แอล อี ดี นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ เขียนว่า แซก Vision Full แอล อี ดี System นะครับผม สุดยอด แม็กนะครับขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผม สองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด นะครับ เป็นยางของ Continental นะครับผมทั้งหน้าและหลังนะครับ ไซส์เท่ากันไหม สองหนึ่งห้า ห้าสิบ สิบเจ็ด สองหนึ่งห้า ห้าสิบ เจ็ด เท่ากันทั้งสี่ล้อนะครับ แล้วก็เป็นตัวขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ นี่ เป็นไงยางนี่ยางสปอร์ตสมรรถนะสูงนะครับ แล้วก็ตัว กันชนด้านล่างสเกิร์ตด้านล่างนะครับ เป็น เป็นสีด้านนะครับ กระจกเป็นสี piano black นะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ พร้อมกล้องอย่างที่บอกแล้วคันนี้กล้องรอบคัน นะครับ นี่แล้วก็ตัวหลังคาก็เป็นตัว panoramic ไม่ใช่ ผมโดนหลอกครับท่านผู้ชมครับ มันเป็นแค่หลังคาดำๆเท่านั้นนะครับ มันไม่มีกระจกนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดู ดูดิ ให้ดูแวบๆก่อน ไม่มีกระจก <laughs> นะครับแม่ เนียนเนียน นะครับแม่อันนี้เนียนจริงนี่ข้างหลังนี่ที่เขียนไว้ว่าทั้งข้างหน้าทั้งหลังครับจะเป็นตัวของ แซก Vision นะครับ แอล อี ดี Lighting System นะครับเป็นระบบไฟของทาง แซก Motor นะครับ ด้านหลังจะเขียนชัดเจนแล้วครับ MG สี่ Electric นะครับ นี่ Bit Dynamic นะครับ iSmart กล้องรอบคันอีกแล้วนะครับคันนี้กล้องรอบคันเลย ไม่เป็นไฟฟ้านะครับ นี่ แต่สวยงามอ่ะดูอันนี้ตัว ชาร์จไฟ ให้ดูก่อนเลยตัวชาร์จไฟนี่ นะครับเป็นตัวชาร์จไฟ แล้วคันนี้ก็เป็นตัว วี ทู แอล นะครับสามารถ จ่ายไฟออกได้ด้วยนะครับนอกจากรับไฟเข้าแล้วยังจ่ายไฟออกได้ด้วยนะครับเปิดดูนี้มีอะไร นี่ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นที่คุมเบาะมานะครับแล้วก็นี่มีตัวปะยางฉุกเฉินนะครับมีฮุกให้นะครับมีตัวสามเหลี่ยม นะครับตั้งเวลาจะเปลี่ยนยางฉุกเฉิน นี่ก็บริเวณด้านข้างนะครับก็มีที่ เก็บของวางของนะครับมีพร้อมตะข่ายนะ นะครับแล้วก็มีตัวบังตาตรงนี้นะครับมีไฟ ให้ตอนหลัง ตัวตัวเบาะนะครับเปิดได้จากภายในหรือภายนอกเดี๋ยวผมดูก่อนนะ อ๋อเปิดจากตรงนี้ก็ได้ นี่พับ นะครับมีสวิตช์อยู่นะครับ นี่พับได้หกสิบ สี่สิบนะเดี๋ยวลองฝั่งนี้ดู นี่พับได้หกสิบ สี่สิบนะครับแล้วก็ตรงนี้จริงๆก็ ถอดออกได้นะครับ มันก็จะเป็นพับเรียบได้นะครับตรงนี้ก็ถอดออกได้นะ แล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกนะครับใส่ถุงก๊อฟได้นะครับใส่ ของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะพื้นที่นะครับ ด้านหลังอ่ะเดี๋ยวลองประมาณนี้นะครับ ไม่มีไฟฟ้าเปิดปิดไฟฟ้านะครับใช้มือโยกนะแต่ก็ไม่หนักมากนะครับ นี่ ฝาท้ายดูแล้วแบบเฉี่ยวทันสมัยมี รูไว้ดักลมนะครับไว้กดท้ายสไตล์สปอร์ตนะครับมารับกับตรงนี้นะครับถ้ามองด้านข้างจะเห็นเลย ว่า มันเป็นชั้นรองรับกันเลยนะ รีดอากาศกดท้ายมาลมข้างใต้ กดตรงนี้อีกเพื่อกันลมหวนข้างหลังอีกครับ แหมเอาดีไซน์ได้ ใช้ได้เลยนะครับ diffuser ด้านหลังนะครับนี่เป็นแบบนี้เลยนะครับมีไฟเบรก มีไฟทับทิมให้นะครับแล้วก็ไฟท้ายนี่เป็นแบบแนวยาวเลย เออดูแล้วมัน ชวนชวนซิ่งมากครับสำหรับตัว MG สี่ Electric คันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปดู ภายในกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง นี่เข้ามาดูภายในของ MG สี่ Electric กันนะครับนี่หน้าตากุญแจเขาเป็นแบบนี้ นะครับนี่กุญแจเขา MG สี่ นะครับ เออมันติดอะไรมันเป็นที่อะไรกดน้ำเหรอไม่ใช่ เป็นที่วางของเฉยๆนะตัวนี้วาง วางแก้วนะครับเป็นรูปวางแก้วได้ นะครับมีที่วางของให้ค่อนข้างเยอะนะ ตรงนี้ก็ปี ตะข่ายนะครับไว้ใส่ของได้อีกนะครับบริเวณคอนโซลกลางทางด้านขวาก็เหมือนรถทั่วไปเลยไม่มีอะไรเลยนะครับเปิดปิดล็อกนะครับกระจก กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานนะครับทั้งขึ้นและลง นะครับแล้วก็ตัวล็อกกระจกนะครับที่วาง เครื่องดื่มนะครับไล่มาในส่วนของด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวตั้งกระจกย้ายมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญ มีมีที่ตั้งไฟหน้าด้วยนะครับเผื่อบางทีมีคนนั่งท้ายแล้วหน้าเชิดนะครับเราสามารถปรับตั้งไฟหน้าให้กดต่ำลงมาเพื่อจะได้ไม่ได้แยงตาคนที่อยู่คันหน้านะครับหรือรถสวนทางมานะครับอันนี้เปิด บริเวณฝากระโปรงดูในส่วนของตัวมอเตอร์นะครับไล่มาดูในส่วนของตัวพวงมาลัย นะครับ พวงมาลัยคันนี้ ดูแล้วอวกาศล้ำมากๆนะครับ ปรับสูงต่ำ ได้นะครับเข้าออกได้นะครับนี่ นี่คือในส่วนของตัวพวงมาลัย นะครับ สั่งงานด้วยเสียง Fasten Seat Belt นะครับเป็นตัว ด้านขวาจะเป็นใบปัดน้ำฝนนะครับทางด้านซ้ายก็จะเป็นในส่วนของตัวไฟนะครับไฟก็ตั้งสามารถตั้งไฟ auto ได้ นะครับ Auto Lighting System นะครับ นี่ แล้วก็ในส่วนของตัวอื่นๆเดี๋ยวเราข้ามดูฝั่งนี้ดีกว่าครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ้อลืมไปเลยในส่วนของตัวเบาะนะครับเบาะนะครับเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ นี่ปรับขึ้นลง ได้นะครับหน้าหลังแล้วก็เอนมองแต่ว่าปรับเชิดด้านหน้าไม่ได้นะครับ ไม่สามารถปรับโยกหน้าได้นะครับได้แค่เท่านี้อันนี้คือปรับสุดแล้วนะ ก็ โอเคอยู่นะนะครับ สวยงามดีเดี๋ยวมาดูส่วนอื่นต่อดีกว่าครับมาดูในส่วนของการ ตั้งค่าโหมดขับขี่นะครับก็มีด้วยกันทั้งหมดสี่โหมดนะครับก็คือหิมะประหยัดปกติแล้วก็สปอร์ตนะครับแล้วก็ตั้งค่าเองนะครับการคืนพลังงานหรือการ regen นะครับสามารถ ตั้งได้ก็คือ สามระดับนะครับพร้อมเป็นแบบ auto นะครับถ้าเป็น auto ก็คือเขาจะดูลักษณะวิธีการขับของเรานะครับว่าจะ regen แบบไหนนะครับมีทั้งต่ำปานกลางสูงนะครับ โหมดก็มีอย่างที่บอกเลยถ้าเป็นมีสปอร์ตก็คือมาเต็มที่นะครับมีก็มีโหมดประหยัดพลังงานด้วยนะแล้วก็ระบบช่วยการขับขี่ นะครับมีครบนะครับ นี่มีความสะดวกการเข้างานมีเนี่ย คือรายละเอียดเยอะมากนะครับในส่วนของตัว mg สี่ คันนี้นะครับมีไฟส่องทางเข้าบ้านไฟสูงอัตโนมัตินะครับระบบความปลอดภัยนี่เต็มที่นะครับใส่มาให้เต็มเหนียวเลยนะครับการจัดการพลังงานวิทยุนะครับการตั้งค่าอื่น call center lifestyle lifestyle นี่มีทั้ง ข่าวที่สำคัญครับมีลอตเตอรี่ให้ตรวจด้วยนะครับสำหรับ mg นะครับมีหมดเลยมีมีกล่องจดหมายคู่มือโทรศัพท์อันนี้คือหน้าจอของเขานะครับแล้วก็อันนี้เป็น เร่ง volume media นะครับกดปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับหรือไม่ก็เข้าไปที่หน้าจอตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้ไล่ฝ้าทุกอย่างเปิดปิดแอร์ครับช่องแอร์จะซ่อนอยู่ บริเวณตัวคอนโซลแถวกลางที่เป็นสีดำเป็น piano black แถวยาวๆนี่นะครับจะมีแอร์ช่องแอร์สี่แอร์ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น wireless charge ให้นะครับอันนี้หยิบจับง่ายชัดเจนดีนะครับเกียร์ก็มี R N D P นะครับใช้หมุนเบรกมือไฟฟ้านะครับเขียนว่า mg Electric นะครับ ในส่วนของเก๊ะกลางไม่มีไม่มีที่ชาร์จไฟไม่มีอะไรให้นะครับแต่ใส่ของได้ลึกพอสมควรเหมือนกัน เก๊ะด้านหน้านะครับ เก๊ะนะเปิดเอาให้ใช้กดอ๋อนุ่มนวลดี นะครับ นี่ใช้กดเอาตรงนี้นะครับ วัสดุโดยรวมก็อันนี้จะเป็นแดชบอร์ดที่เป็นแบบ soft touch นะครับนุ่มๆเลยเนี่ยกดแล้วยุบๆนะครับ มีที่เก็บแว่นนะครับ ไม่มีไฟ ไม่มีไฟทั้งคู่นะครับมีแต่กระจกให้นะครับแต่ไม่มีไฟให้ นะแล้วก็มีไฟเปิดไฟในเก๋งส่วนตัวเบาะนะครับเป็นผ้านะครับผสมหนังนะครับเดินด้วย ตะเข็บสีแดงนะครับตัด ตัดด้วยตัวเบาะที่เป็นสีส้มนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับส่วนตัวเบาะก็คือจะเหมือนกันก็คือจะเป็นผ้านะครับนุ่มๆนะครับ แล้วก็บุด้วยแซมด้วยหนังกันลื่นนะครับตรงนี้ก็จะเป็นหนังหนังหมดเลยนะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็น บริเวณ ภายในทั้งหมดนะครับอ้อส่วนบริเวณคนนั่งนะครับเบาะไม่เป็นไฟฟ้านะเบาะเป็นรางเลื่อนนะครับเป็นแมนนวล นะครับสำหรับคนนั่งเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวด้านหลังด้านหลังมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราลองจับดู มีไหมมีในส่วนของ ยู เอส บี ซี นะครับหนึ่งช่องเท่านั้นเองนะครับไม่มีช่องแอร์ อ๋อมีไว้ตรงนี้หน่อยหนึ่งที่เก็บของนะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของตัว เดี๋ยวนะ นี่ ช่องใส่เอกสารช่องวางของนะครับสองช่องตรงนี้นะครับนี่ มีบริเวณด้านหลังทั้งหมดด้านหลังก็จะมีส่วนของตัว ไอโซฟิก ให้นะครับมีที่ใส่เบาะเด็กนะครับตรงกลางไม่สามารถพับลงมาเป็นที่วางแขนได้นะครับแต่ว่าเบาะสามารถพับจากในรถได้นะ ผมคิดว่าด้านหลังเนี่ยเดี๋ยวผมลองไปนั่งด้านหลังดูดีกว่า เมื่อกี้ผมลอง set up นั่งท่าปกติที่ผมนั่งแล้วนะ กว้างนะ ไขว่ห้างได้นะ แต่ก็ร้อนนะ เพราะไม่มีแอร์นะแล้วนี่คือรถไม่มีไม่มีติดไม่ได้ติดฟิล์มนะครับ ก็ฉะนั้นต้องอาศัยแอร์จาก ข้างหน้านะครับเพื่อเป่าแรงแอร์มาให้ถึงด้านหลังหน่อยนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ย ด้วยตัวเบาะค่อนข้างตัวใหญ่นะและมีช่องแอร์อยู่แค่ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้น คนนั่งหน้าก็คือถ้าหนาวนะครับก็ผลักมาด้านหลังให้หรือว่าผลักให้มันขึ้นด้านบนเนี่ยเพื่อแอร์จะได้ขึ้นมาด้านบนแล้ววนเย็นๆถึงด้านหลังนะครับเผื่อแผ่คนด้านหลังนิดนึงนะครับเบาะด้านหลังนะครับนั่งก็ เอ่อไม่ได้เอนมากนะครับไม่ได้ตรงมากคือไซส์กำลัง กำลังพอดีพอดีนะครับ นั่งด้วยก็เออนุ่มๆดีนะครับหยิบของใช้จ่าย headroom ด้านหลังก็ ก็แคบไม่ไม่ไม่เตี้ยมากนะแต่ว่า ประมาณอยู่ประมาณเนี่ยประมาณสี่นิ้วได้นะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นแนวเรียกว่าอะไรอะ fastback ก็แล้วกันนะเพราะว่าท้ายมันจะดูลาดๆนิดหนึ่งนะครับสำหรับตัว MG สี่ Electric นะครับเดี๋ยว ไปดูส่วนอื่นต่อดีกว่าครับนี่ครับมาดูขุมพลังของเจ้า MG สี่ คันนี้นะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้างครับคันนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ขนาดความจุแบตเตอรี่นี่ครับห้าสิบเอ็ดกิโลวัตต์อาวนะครับผมมีแรงม้าใช้สูงถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้าครับแรงบิดสูงถึงสองร้อยห้าสิบนิวตันเมตรนะครับแล้วก็ชาร์จหนึ่งครั้งนะครับวิ่งได้สูงถึงสี่ร้อยยี่สิบห้ากิโลเมตรนะครับโอ้โหขนาดแรงม้ามีแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะแต่ขับสนุกมากครับเป็นรถที่ ขับสนุกแล้วก็มีความเชื่องนะครับถึงแม้ว่าบางทีเราจะปิดโหมดเลยให้เขาแบบ อยากจะแก้การให้มันหนักๆนะมันยัง ขับดีเลยขนาดนี้นะครับนี่ครับตอนนี้เรามาลองเจ้า เอ่อ MG สี่ นะครับ Electric กันครับว่า มันจะเป็นยังไงครับเขาบอกว่าเป็นเอ่อ First เอ่อ ev ที่ขับเคลื่อนล้อหลัง นะครับอันนี้ปกติมีขับเคลื่อนล้อหน้าสี่ล้อใช่ไหมเขามาล้อหลัง ว่าเป็นยังไงครับ เมื่อกี้เราก็มีให้เอสนาราศักดิ์นะครับซึ่งเป็นนักแข่งระดับโลกเนี่ยมา ไกด์เส้นทางให้นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงกับ feel ขับเคลื่อนล้อหลังกับรถ ev MG สี่ คันนี้นะครับ มานะครับ อืม นี่โหมด normal นะ โอ้โห เฮ้ย มัน มันหนึบ มันหนึบ นี่ต้องช้าหน่อยครับ เป็นการเกาะโค้งเพื่อยิ่งกว่าโค้ง S นะครับ แล้วก็ออกตัว เฮ้ย ระบบเขามาช่วยเร็วมาก มาครับ เฮ้ย โห มันเกาะดีมากเลยอะ เมื่อเลี้ยวมาแรงๆครับ มาเจอสิ่งกีดขวางกระทันหันก็ให้เบรก กระทันหันอย่างนี้โหเบรกนุ่มมากนะครับ อันนี้คือเรามีการ set up นะครับ ในส่วนของการรีไซเคิล ความเร็วเป็น regen ระดับสามนะครับ ซึ่ง มันทำให้การคืนหรือว่าการช่วยเบรกเนี่ยมันดียิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราลองดูว่าในส่วนของตัว slalom แล้วก็ lane change นะครับร้อยศูนย์ถึงร้อย จะเป็นยังไงนะครับ แหม เข้าใจ feel ว่ารถมันขับดีมันเป็นยังไงนะครับสำหรับรถ ev แบบนี้ อันนี้เดี๋ยวเป็น double lane change นะครับ ลองดูว่าไม่ความเร็วไม่เกินหกสิบนะครับ จะเป็นยังไง อือหือ เข้าใจคำว่าอยู่เลยครับ ต่อไปมาลองดูศูนย์ถึงร้อยนะครับ แล้วก็กระทืบเบรกนะครับ เดี๋ยวลองดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ พร้อมนะครับ ห้า สี่ สาม ไป กล้องเบี้ยวเลยอ่ะ โอ้โห
อย่างนี้
เบรกแรงมาก และเบรกดีด้วยครับ แล้วก็เขาจะติดไฟฉุกเฉินนะครับ ตอนเราที่ เบรกแล้วนะครับ สุดๆ ถือว่าแรงและขับสนุกนะครับสำหรับเจ้าตัว MG สี่ คันนี้นะครับ ซึ่งมีแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า นะครับ สุดยอด เป็นไงบ้างครับขับแรงไหม
แรง
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่านี่คือ ตัว MG สี่ ขับหลังนะครับ หนึ่งร้อย ยี่สิบห้า แรงม้า อยู่ไหม
อืม
นะ
ศูนย์ถึงร้อย
ใช่ ใช่ โอ้โห
ดึงไปข้างหลัง
สุดอะ กระทืบเบรก เป็นไง
ก็เบรกสั้นเหมือนกันนะเออเบรกสั้นนะ
เออ เออ สุดยอด
ระยะ
มันครับ สนุกครับ มันเป็นรถที่ขับสนุกมากเลยนะ ขับหลังแล้วก็ไม่ต้องรอรอบนะครับ เวลาตอนเราเจอพวก ทางโค้งหรือว่าเป็นตัวสลาล่อมนะครับ แล้วก็ในส่วนของโค้งแคบอะไรเงี้ย ด้วยระบบอ่ะมันเข้ามา support เราค่อนข้างเยอะนะครับทำให้ เรามีความปลอดภัยแล้วก็ทำให้เราขับสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ครั้งนี้ครับต้องขอบคุณครับทาง mg นะครับที่ชวนเรามาทำกิจกรรมสนุกๆแบบนี้นะครับ ครั้งหน้าเราจะไปที่ไหนกันต่อติดตามมาได้เลยวู้มัน สุดยอด มาละ สวัสดีครับ
GoLike ไปที่ชอบ